คู่เอกครับเด่น สิทธินายกทวีตพงศ์ครับ ลดน้ำหนักเรียบร้อย เป็นคนสุดท้าย ของวันนี้ครับ ประมาณสักใช้เวลาลดประมาณสัก 30 ถึง 40 นาทีครับเนื้อตัวดีครับเด่น เดี๋ยวเราไปอัปเดต กันครับว่าใครมายังไงอะไรยังไงครับ ครับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สี อาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2567 หลังจากที่เช็คน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับใคร มายังไงอะไรยังไงก็ เขามาฟังเขามาดูข้อมูลครับ วิจารณ์อาจ จะไม่ช่วงนี้อาจจะ ดาวลงนิดนึงอาจจะไม่แม่นแต่ว่าก็ข้อมูลไม่มีผิดเพี้ยนครับได้ยังไงก็เรายังไง ใครที่เอา ข้อมูลนี้ไปวิจารณ์ไป ประกอบการต่อไป พูดต่อว่าได้ครับข้อมูลจริงท่านจะวิจารณ์ยังไงก็ได้ อ่ะไปดูคู่ที่หนึ่งครับ ยอดบัวงามลูกกันทละ พบกับลุงทะยานป่าต่อยิ่งเจริญการช่างเป็นมวยหลอกปูนเสือสายบี คู่นี่ น้ำหนักเมื่อเช้านี้ยอดบัวงามครับ ช่างเลยขึ้นช่างเลย มา111.8ขาดไป 0.2 ส่วนทางด้านลุงทะยานป่านี่มาสอบ 112.4 สอบ 112.4 ขึ้นช่างจริงพอดีพอดีพิกัดเลยอ่ะน้ำหนักก็ คนหนึ่งขาดนิดหน่อยคนหนึ่งก็พอดี ทรงมวยก็เห็นครับลูกกันทละนี่ก็ สารคามมาจากมหาสารคาม เนื้อตัวพอๆกันการชกมวยพอๆกัน ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ก็ ยอดบัวงามก็ ดูดีกว่าพ่อประมาณนะพ่อประมาณ คู่นี้ แต่การคุมน้ำหนักของยอดบัวงามเนี่ย คุมน้ำหนักเยอะไฟนี่คุมน้ำหนักเยอะแต่น้ำหนักปล่อยของยอดบัวงามเยอะกว่า3 กิโลเลยนะคู่นี้คู่ที่หนึ่งนะ ที่แรกผมก็ชอบลุงทะยานฟ้ามากๆเลย แต่ว่าพอเห็นน้ำหนักปล่อยเนี่ยก็เผื่อใจครับเผื่อใจไปนิดนึงแต่ว่าทรงมวย หัวจิตหัวใจเด็กหน่อยแล้วความมุ่งมั่นเนี่ย ลุงทะยานฟ้าไฟนี่ก็บอก ผมว่าเต็มที่ครับเด็กหน่อยบ้านเองนะเด็กหน่อยโคราชนะ ก็คุยกันภาษาโคราช ก็บอกผมว่าผมเต็มที่ก็ ยังว่าแหละแต่ผมไปถามยอดบัวงามยอดบัวงามก็บอกผมว่าเต็มที่ผมมั่นใจมากมันก็พอๆกันแต่ว่าเองก็ชั่ง เอาคำพูดเด็กหน่อยมาชั่งน้ำหนักดูก็ คู่ที่หนึ่งครับชอบไปที่ ลุงทะยานฟ้าครับ ลองได้ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะขยับขยายครับ เพอๆมีหนักมีหนอกเนี่ยไม่รู้ใครหนอกใครนะวันนี้ คู่หนึ่งคู่สองนี่ผมว่าต้องมีหนอกแน่ เพอๆหนอกทั้งสองคู่อ่ะคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ลุงทะยานฟ้าครับ คู่ที่2นำโชคบุรณามวยไทย พบกับยอดเล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย บุรณามวยไทยกับเชียงใหม่ ยอดไอ้ต่อพิทักษ์ชัยกับ101นะน้ำหนักเมื่อเช้าครับ นำโชคมา112.4ลด 0.4 ลด 0.4 อ่ะวันนี้มันลดหลายคนนะนักมวยอ่ะ12คนนะ6คู่อ่ะ ลดมัวไปหมดบางทีผมก็เห็นเป็นบางคนเด้แต่นำโชคผมไม่รู้ว่าลด ตอนเซ็ตตอนไหนเลย แต่ว่าจุดสี่มันมีปัญหา ส่วนยอดเล็กแหลมนี่ สอบ 111.8 ช่างได้ 111.6 ยอดเล็กแหลมนี่ขาด 0.4 ทรงมวยก็นำโชคกับประเภท ตัวเตี้ยตัวหน่อย เตะขาต่อยมัน ยอดเล็กแหลมก็ คล้ายๆกันยอดเล็กแหลมมีเข่าอาวุธยอดเล็กแหลมเยอะกว่าแต่ต้นๆจะทนได้ไหมที่ต่อที่อ่ะถ้าทนไม่ได้ก็เรียบร้อยก็พอๆกันน่ะอยู่ที่จังหวะนะว่าใครจะได้อ่ะ คู่นี้ครับผมชอบวิธี ยอดเล็กแหลมครับ รูปร่างใหญ่เหลือเกินวันนี้ยอดเล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับ ชอบน้ำเงิน2ตัวละ ต่อมาคู่3ครับ คู่3นี่ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต พบกับ สิงห์อุบลออุดร ยอดเสกพิกัดที่เจอกัน133ยอดเสกสรรครับช่างจริงเลย ไม่ได้สอบได้ 132.6 ขาด 0.4 นะ เหนือตัวก็ไม่เท่าไรนะ ส่วนสิงห์อุบลครับ สอบ 133.4 ช่างจริง 133.2 ลด 0.2 แป๊บเดียว ลดได้ตามพิกัดเหนือตัวเนี่ย สิงห์อุบลสวยงามครับอย่างสวยอะ เนื้อตัวยอดเสกสรรผมดูว่าไม่สวย ไม่เท่าไหร่สัมผัสน้องก็ เป็นทรงกึกกึกกักกัก พอไปได้คุยกับคนอื่นเขาก็บอกว่ามวยตัวนี้ชอบต่อยรออาชีพเด้อชอบต่อยเรื่อยๆรออาชีพเพราะมีอาชีพต่อยวิอ่ะถ้าต่อยแบบนี้มันแบบ ยังไงกับสิงห์อุบลไปก่อนอยู่แล้วแต่ต่อยแบบนี้ ไปดูตลาดหลักทรัพย์นิดนึง ก็ อยู่สิงห์อุบลนิดหน่อยครับ คู่สองลืมบอกตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ก็อยู่ยอดเล็กแหลมพอสมควรเด้อคู่สอง คู่ที่สามครับผมชอบไปที่สิงห์อุบลออุดรครับ เหนือตัววันนี้สวยงามยี่ห้อพีเค ไม่มีเป็นร่อง ถึงจะเป็นร่องมันกับก็กลับไปกลับมามันทำให้เองได้ขยับขยายอยู่แล้ว ชอบไปที่สิงห์อุบลครับ ต่อมาคู่เอกครับ เด่น ศิษย์นายกทวีตพงศ์พบกับ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ่ม พิกัด121ปอนด์121ปอนด์เมื่อเช้านี้เด่นมา 122.4 ลด 1.4 เป็นคนเดียวในตาชั่งที่ลดเยอะที่สุด เพชรมงคลมา 121.4 ลด 0.4 คนหนึ่งลด 1.4 คนหนึ่งลด 0.4 แต่เพชรมงคลวิ่งใส่ก่อนเลย เด่นยังไม่ลดน้ำหนักตอนนั้น 0.4 ของเพชรมงคลนี่วิ่งใส่ประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมง 0.4 เพชรมงคล ส่วนเด่นนี่ 1.4 ก็ประมาณ 40-50 นาที กลับมาชั่งได้เท่าพิกัดครับมวยคนนี้เพชรมงคลก็ซ้อมอยู่เชียงใหม่ เห็นว่าย้ายมาแล้ว ย้ายจากลำพูนมาอยู่เชียงใหม่ น่าจะมาตั้งหลักฐานอยู่เชียงใหม่นะ เห็นเด็กน้อยบอกเมื่อเช้า คู่นี้ก็เคยเจอกันมาหนึ่งครั้ง วันนั้นเด่นมันอย่างที่ผมบอกเนาะ เด่นนิ้วหักเลยนะวันนั้นนะ เอ็กซเรย์ดูนี่กระดูกตรงนิ้วหักเลยอะ แต่ว่ามันก็ต่อกันได้แหละ พอกลับมาเขาก็แพ้เพชรสังวาล ที่เหลือนี่เขาชนะรวดเลย วันนี้ครับ มาเจอกันชั่วโมงเนี่ย ผมว่าสู้เด่นยากมาก ไฟต์ล่าสุด ชนะเขี้ยวพลันชัยนี่ก็สุดยอดนะ แพ้วันชัยน้อย แพ้วันชัยน้อยก็หลังๆมาก็เกือบสู้วันชัยน้อยได้ดีพักหนึ่งนะ ย้อนไปหลายๆไฟต์ที่แพ้แค่วันชัยน้อยครับ วันนี้ชอบเด่นนะ เพชรมงคล ผมว่าเขาเลยจุดเก่งเขาไปละอ่ะ มาทวนมวยหลักมวยชอบครับ คู่ที่หนึ่งชอบนิดๆเลย ชอบน้อยที่สุดในรายการ รุ่งทะยานฟ้า ส.ยิ่งเจริญการช่าง คู่ที่สองครับ ชอบไปที่เหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัยครับ คู่ที่สามชอบไปที่สิงห์อุบล อ.อุดรครับ คู่ที่สี่ชอบไปที่เด่นสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ครับ หามวยสูสีสูสีมาจิ้มมาแบบน่าเชื่อที่สุด ชอบที่สุดในรายการวันนี้ครับ ชอบไปที่สิงห์อุบล อ.อุดรครับ ชอบมากๆเลยครับ อ่ะ เบื้องต้นข้อมูลก็มีเป็นเท่านี้ ท่านจะตามจะสวนจะอะไรก็ไม่ว่ากันครับ แต่ว่าข้อมูลที่ผมมาอัปเดตหลังชั่งมันคือข้อมูลจริงครับ ตัวชนะไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าเด็กน้อยมาแบบนี้ เป็นแบบนี้ ตัวชนะ เดี๋ยวไปอยู่บนเวทีครับ ผมไปเวที ไปรอสัมภาษณ์นักมวยหลังชั่ง ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนั้น อยู่ที่หูตาของทุกท่านก็ต้องตาดูหูฟังเร็วๆวะ อันไหนที่สมควรขยับขยายก็ว่ากันไป โอเคครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ